ไปดูกิจกรรมดีๆนะคะของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 310 ค่ะ จัดกำลังพลมีครูฝึก และก็นักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาพระราชทาน จากโรงเรียนตากพิทยาคม และก็โรงเรียนถนอมราชบำรุง ร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่นะคะ ไปช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำ3ฝายในพื้นที่ป่าชุมชน บ้านคลองสักตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำนะคะไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง แล้วก็แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ ให้สามารถที่จะมีน้ำไว้เพาะปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี สร้างความชุ่มชื้นแล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศของผืนป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์ด้วย โอกาสนี้นะคะยังได้ปลูกกล้าไผ่ 500 ต้น เพื่อช่วยพื้นที่เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแก่ชุมชนนะคะ ถือเป็นการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการน้อมนำพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอด ไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ